ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง ร่วมต่อสู้เคียงข้างเพื่อแผ่นดินในอดีต แต่ในปัจจุบันมีเพียงแค่เร่ร่อนแสดงความสามารถให้แก่คนในเมืองเพื่อแลกอาหารไปวันๆ การนำช้างเร่ร่อนหารายได้ในเขตเมือง โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น มีมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จากป่าใหญ่สู่ใจกลางเมืองหลวงของชีวิตช้าง ได้ส่งผลกระทบและก่อให้เกิดปัญหาต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในการกีดขวางการจราจร อุบัติเหตุ หรือแม้กระทั่งส่งผลโดยตรงกับตัวช้างเอง นั่นก็คือปัญหาช้างตกมันอาละวาด ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ปัญหาช้างถูกรถชน ช้างกินอาหารที่มีสารพิษตกค้าง ช้างตกท่อ รัฐบาลโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้จัดประชุมหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินงานเรื่องนี้ เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และที่ประชุมมีมติร่วมกันลงนาม บรรจุข้อตกลงการจัดตั้งคณะการทำงานเฉพาะกิจ เพื่อแก้ไขปัญหาช้างเร่ร่อน
เราเป็นหน่วยงานที่ เป็นองค์กร เอกชนที่รับงานมาจาก กรมป่าไม้เดิมนะครับ ซึ่ง มีภารกิจในเรื่องของ โครงการคืนช้างสู่ธรรมชาติ
โดยทุกฝ่ายจะต้องใช้มาตรการของการบริหารเพื่อบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่อย่างเคร่งครัดในการแก้ปัญหาร่วมกัน
ในเรื่องปัญหาช้างเร่ร่อนในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ กรุงเทพมหานคร โดยนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้มอบนโยบาย ให้สำนักเทศกิจแก้ปัญหา ช้างเร่ร่อนที่หมักหมมอยู่ในกรุงเทพมหานครเป็นเวลาหลายสิบปี ยังความเสียหายและ ทำให้เกิด ความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร มานานแล้ว สำนักเทศกิจ นะครับเป็นผู้รับผิดชอบ ในการดำเนินการ ตั้งแต่เริ่มในเรื่องของการป้องปรามปราบนะครับในการปราบนั้นเป็นปัญหาปลายเหตุนะครับในการที่จะผลักดันหรือจับกุม โดยเจ้าหน้าที่เทศกิจ ทุกสำนักงานเขตนอกจากนั้นนะครับ เรายังมีมาตรการที่จะ ให้ช้างที่มาเร่ร่อนในเขตกรุงเทพมหานครหรือในเมืองต่างๆเนี่ย ไปเร่ร่อนในเว็บไซต์ ทางอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงซึ่งจะ ได้รับความช่วยเหลือ ได้รายได้จาก ทั่วโลกนะครับ ในเชิงสากล ไม่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้น ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยี ไอ ที มาปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดกับความช่วยเหลือต่อช้างบ้านทุกเชือกที่มีอยู่ในประเทศไทย ขอเรียนยืนยันนะครับว่าสำนักเทศกิจนั้นเนี่ยจะแก้ปัญหาช้างเร่ร่อนในเขตกรุงเทพมหานครอย่างเป็นระบบครบวงจร นะครับจะให้ความช่วยเหลือทั้งช้าง เจ้าของช้างและควานช้างนะครับโดยบูรณาการทุกภาคส่วน ของภาครัฐซึ่งมี ภาคีเครือข่าย หลายกระทรวง หลายหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันมีกรมป่าไม้กรมอุทยาน หรือไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนซึ่งจะนำคอนเซปต์นำแนวความคิดของ ซี เอส อาร์ เข้ามาปรับใช้ ให้เกิดความช่วยเหลือต่อช้าง ทุกเชือกควานช้างและเจ้าของช้าง อย่างยั่งยืนต่อไปครับผม
โครงการต่างๆได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อเน้นย้ำการแก้ปัญหาที่ถาวรและยั่งยืน การจัดตั้งศูนย์บริหารเครือข่ายชาวกรุงเทพมหานครอนุรักษ์ช้างไทย หน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจ เพื่อกู้วิกฤตช้างไทย ที่สำนักเทศกิจกรุงเทพมหานคร ถือเป็นศูนย์กลางของการจัดการทรัพยากร ของโครงการช้างยิ้มโดยเบ็ดเสร็จที่สมบูรณ์แบบ ด้วยการวางเครือข่ายการประสานงานให้มีประสิทธิภาพและสามารถดึงทรัพยากรและความรู้จากทุกภาคส่วนเข้าด้วยกัน เปรียบเสมือนการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างช้างและประชาชนในชาติ ทำให้การทำงานที่เป็นกระแสหลักเพื่ออนุรักษ์ช้างไทยเกิดประสิทธิผลสามารถอนุรักษ์ให้เป็นมรดกชาติสืบไป
ผมขอขอบพระคุณ ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ปัจเจกบุคคลนะครับที่ได้ให้ความสนใจต่อเรื่องปัญหาช้างเร่ร่อนและได้มาร่วมมือร่วมใจกันในวันนี้ที่จะแสดงประกาศเจตนารมณ์อันแน่วแน่ที่จะ ขจัดปัญหาช้างเร่ร่อนให้หมดไปเสียทีเดียวนะครับขอบพระคุณมากครับ